ยินดีต้อนรับสู่ MotoVibes ช่องที่รวมทุกจังหวะของโลกมอเตอร์ไซค์ เราพร้อมพาคุณไปสัมผัสพลังของเครื่องยนต์ เสียงคำรามของท่อและดีไซน์ที่สะกดทุกสายตาวันนี้เราจะพาไปพบกับสุดยอดซูเปอร์ไบค์จาก Honda ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้นี่คือ สองพันยี่สิบหก Honda CBR หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ RRR Fireblade Honda CBR หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ RRR Fireblade ปี สองพันยี่สิบหก คือการปรับปรุงที่เหนือชั้นจากรุ่นก่อนหน้า ด้วยเทคโนโลยีที่ได้รับแรงบันดาลใจโดยตรงจากสนามแข่ง MotoGP ทำให้เจ้า Fireblade คันนี้ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์สปอร์ตธรรมดา แต่เป็นเครื่องจักรที่พร้อมลุยทั้งสนามและถนนจริง จุดเด่นอยู่ที่การพัฒนาขึ้นอย่างใส่ใจในทุกรายละเอียด ตั้งแต่แอโรไดนามิกระบบอิเล็กทรอนิกส์ไปจนถึงเครื่องยนต์ที่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น เพื่อมอบประสบการณ์การขี่ที่ไม่มีใครเทียบได้ เครื่องยนต์ของ CBR หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ RRR Fireblade ปี สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบ DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดกว่า สองร้อยสิบแปด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิด หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตรที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีด้วยเทคโนโลยีที่ถ่ายทอดตรงจาก Honda อาร์ ซี สองร้อยสิบสาม วี เอส ทำให้ Fireblade คันนี้มีความใกล้เคียงกับรถแข่งมากกว่าที่เคย การตอบสนองของคันเร่งนั้นรวดเร็วฉับไวอย่างเหลือเชื่อ และเสียงเครื่องยนต์ก็เร้าใจสุดๆ ด้วยปลายท่อไทเทเนียมจาก Akrapovic ที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็จัดเต็มไม่แพ้กัน ด้วยระบบควบคุมแรงบิด Honda Selectable Torque Control เอช เอส ที ซี ที่สามารถปรับระดับได้ถึง เก้า ระดับพร้อมกับระบบ Quick Shifter แบบ สอง ทางที่ให้คุณเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องบีบคลัตช์ ระบบ Launch Control สำหรับออกตัวอย่างมีประสิทธิภาพ และระบบ Engine Brake Control ที่ช่วยควบคุมการเบรกเครื่องยนต์ขณะลดเกียร์ นอกจากนี้ยังมี ไอ เอ็ม ยู หก แกนที่วัดการเคลื่อนไหวของตัวรถในทุกทิศทาง เพื่อปรับการทำงานของระบบต่างๆ แบบเรียลไทม์และแม่นยำยิ่งขึ้น เฟรมของ Fireblade ปี สองพันยี่สิบหก เป็นแบบ Diamond Frame ที่พัฒนาใหม่ใช้อลูมิเนียมที่มีความแข็งแกร่งและน้ำหนักเบา ช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในทุกโค้งและทุกจังหวะขององค์การขับขี่ ส่วนสวิงอาร์มหลังแบบยาวพิเศษก็ช่วยเพิ่มความมั่นคงขณะเร่งความเร็วสูง และเพิ่มการยึดเกาะในโค้งได้ดีเยี่ยม ระบบกันสะเทือนก็อยู่ในระดับพรีเมียม ด้านหน้าใช้โช้คหัวกลับจาก Öhlins เอ็น พี เอ็กซ์ Smart อี ซี สามจุดศูนย์ ขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร ที่ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ปรับความแข็งอ่อนได้อย่างอัตโนมัติตามสภาพถนนและรูปแบบการขับขี่ ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยว Öhlins ที ที เอ็กซ์ สามสิบหก Smart อี ซี ที่ทำงานร่วมกับระบบเดียวกันให้ความนุ่มนวลแต่มั่นคงพร้อมกับระบบเบรก Brembo Stylema Caliper หน้า สี่ ลูกสูบคู่ดิสเบรกขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และระบบ เอ บี เอส แบบ Cornering ที่ปลอดภัยแม้ในขณะเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง หน้าจอเรือนไมล์ของ CBR หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ RRR Fireblade สองพันยี่สิบหก เป็นแบบ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วที่สามารถแสดงข้อมูลได้ละเอียดและครบถ้วน ปรับรูปแบบหน้าจอได้ตามใจผู้ขี่ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรอบเครื่องความเร็วเกียร์ปรับโหมดขี่รวมถึงการตั้งค่าระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ทำได้ง่ายดายผ่านปุ่มควบคุมบนแฮนด์ ด้านดีไซน์คืออีกหนึ่งสิ่งที่ Honda ตั้งใจออกแบบให้แตกต่าง Fireblade ใหม่มีรูปทรงที่ลู่ลมยิ่งขึ้นมีการเพิ่ม winglet ที่แฟริงด้านหน้า เพื่อสร้างแรงกดในความเร็วสูง ลดอาการลอยของล้อหน้าตัวถังน้ำมันถูกออกแบบใหม่ให้กว้างน้อยลงแต่สามารถกดตัวผู้ขี่ให้แนบไปกับรถได้มากขึ้น เสริมความลู่ลมในท่าทางการขับขี่ และยังมีการลดน้ำหนักของตัวรถรวมเหลือเพียงประมาณ สองร้อย กิโลกรัมเท่านั้นทำให้มีอัตราแรงม้าต่อน้ำหนักที่น่าทึ่ง ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ยังเปิดตัว Fireblade รุ่น SP สำหรับสายแข่งโดยเฉพาะเพิ่มประสิทธิภาพการปรับแต่งและวัสดุพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นชุดคลัตช์แห้งชุดซอฟต์แวร์ Race Kit หรือการใช้คาร์บอนไฟเบอร์ในบางจุดเพื่อลดน้ำหนัก นอกจากนี้ยังมีสีพิเศษใหม่ที่เป็นแบบ Tricolor และแบบ Matte Black ที่ให้ความรู้สึกดุดันและหรูหราในเวลาเดียวกัน เมื่อพูดถึงราคานั้นในตลาดโลก สองพันยี่สิบหก Honda CBR หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ RRR Fireblade เปิดราคาที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ เก้าแสนหนึ่งหมื่น บาท ยังไม่รวมภาษีนำเข้าและค่าขนส่ง แต่ในประเทศไทยหากมีการนำเข้าผ่านผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการ ราคาคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกและออปชั่นพิเศษ แต่ถึงแม้ราคาจะสูงแต่สิ่งที่คุณได้รับคือสุดยอดเทคโนโลยีจากสนามแข่ง ความแรงระดับโลกและดีไซน์ที่ทำให้คุณโดดเด่นทุกสายตาบนท้องถนน ไม่ว่าจะเป็นสายซิ่งสนามแข่งหรือไบเกอร์สายคลาสสิก Honda CBR หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ RRR Fireblade ปี สองพันยี่สิบหก ก็พร้อมตอบโจทย์ในทุกมิติ หากคุณเป็นแฟนของ Fireblade หรือกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ให้ประสบการณ์ขี่แบบ racing แท้ๆ แต่ยังใช้งานได้บนถนนจริงเจ้า สองพันยี่สิบหก CBR หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ RRR คันนี้อาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของปี เพราะไม่ใช่แค่ความแรงหรือเทคโนโลยี แต่คือสมดุลของความเร็วความแม่นยำและความมั่นใจที่คุณรู้สึกได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่สตาร์ทรถ ท้ายที่สุดนี้ Honda ยังคงพิสูจน์ว่า Fireblade เป็นมากกว่าซูเปอร์ไบค์ทั่วไป มันคือไอคอนแห่งความเร็วความแม่นยำและการออกแบบที่ยืนหนึ่งมาตลอดหลายทศวรรษ ไม่ใช่แค่จักรยานยนต์แต่มันคือผลงานชิ้นเอกที่ถูกสร้างมาเพื่อคนรักความเร็วตัวจริง ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จาก MotoVibes หากคุณชอบสไตล์ของเราฝากกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆทุกสัปดาห์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ